ครับ เราว่าจากของขวัญนะครับนะฮะเราไม่ได้ว่าจากอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับตามกฎกติกาและมารยาทของเรานะฮะ บอกไว้เลยว่าเฉือนกันแค่ประมาณครึ่งลูกอมอ่ะพูดกันแค่นี้พอฮะเฉือนกันครึ่งลูกอมครึ่งลูกอมปบปบมือมือข้างเดียวอ่ะเอาแค่นี้อ่ะไม่ต้องคิดอะไรเลยนะฮะมันเฉือนกันแบบเฉียดฉิวมาก ด้วยคะแนนนะครับทั้งหมดนะฮะมี สามคนนะครับนะฮะที่อยู่กองกันอยู่ตรงนี้นะฮะ นะครับหลายคนอยู่ในใจแล้วนะครับนะฮะคะแนนนะฮะอาจจะมีผลในการช่วยให้ไป แต่นุ่งนะครับสำหรับคะแนนโหวตจากทางบ้านนะครับนะฮะกดส่งมาได้นะครับที่ดอกจันสี่แปดสี่ห้าสองสี่แปดหนึ่งสี่เก้าสี่ห้าสองสี่แปดสี่เก้าสี่เก้าสี่สี่สี่แปดสี่เก้าสองสี่ห้าสี่เจ็ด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 ครับสดดอกจันแล้วกดมา คะแนนมีทั้งหมดนะครับสามคนนะครับ ห้าพันสามร้อยสิบแปด คะแนนฮะ ห้าพันสองร้อยสี่สิบสี่ คะแนนครับ ห้าพัน สองร้อยแปด คะแนนที่ได้ น้อยที่สุดในสาม อันดับ คะแนนนี้ ได้แก่ ดีเจ คุณไปยังกางเกงในตาลิงปิ้งเขียดด้วยนะครับสวยทุกเฉดสีใส่ดีไม่มีรัดไข่นะครับมอบให้น้องๆทั้งสามคนนะครับนะฮะไปใส่นะครับตลอดชีวิตครับผม แอสโจดิงกุเย็นจริงแม่ขนึงขึ้นหย่อยด้วยนะครับมอบให้น้องๆนะครับละสามเครื่อง บัตรกำนันอาบน้ำฟรีพร้อมโคโยตี้ห้าคนนะครับอาบน้ำฟรีที่ฟาร์มจระเข้เฮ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 ้ พัดลมยี่ห้อฮาตาล่าพัดลมแรงสะใจมอเตอร์ไหม้ตั้งแต่คุณยังไม่ได้ใช้งานครับลูกอมตาโดเรมอนขยมปิกาจูอมแล้วดูดยัดใส่ตูดแล้วยังมาอมต่อครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับนะฮะของขวัญนอกจากที่จะเป็นของขวัญนะฮะลูกอมแล้วก็จูจุ๊บแล้วนะครับนะฮะก็จะมีของขวัญมูลค่าอีกต่างๆนานาที่เราจะแจกให้นะครับ ขอบคุณไปยังวิริยะประกันภัยมาช้าไม่ทันใจเคลมทำไมใครบอกให้มึงชนด้วยนะครับ เยอะมากนะครับของรางวัลนะครับขอบคุณไปยังสายการบินโอฟินแอร์ไลน์ด้วยนะครับรักคุณเท่าฟ้ารักหมาเท่าคุณครับขอบคุณไปยังสายการบินกาลิน่าแอร์ไลน์ถึงเครื่องจะสายแต่ user ก็จะตายเพียงลำพังครับ ขอบคุณไปยังน้ำยาซักผ้านุ่มตากบตุกิดินน้ำยาอย่างดีต้องกบตุกิดินเท่านั้นนั่นนั่น เอฟเฟกต์กูอยู่ไกลนะครับนะฮะมือมันเอื้อมไปไม่ถึง ขนมปังเฮ้ยเฮ้ยไส้แน่นแป้งหนาโยนให้หมาหมายังไม่รับประทานครับขอบคุณน้องจ๊ะจ๋าด้วยครับสองจุ๊บฮะ ขอบคุณไปยังครัวเจ๊น้อยด้วยนะครับนะฮะอิ่มอร่อยวันนี้แถมฟรีไม้จิ้มฟันครับ ขอบคุณไปยังสำหรับน้องๆยามค่ำคืนนะครับขอบคุณไปยังผับเจ๊น้อยด้วยนะครับ ขอบคุณไปยังแซนด์วิชด้วยนะครับนะฮะไส้ทะลักด้วยนะครับนะฮะจากเจ๊ไก่แม่น้องจิวครับ กินวันนี้แค่ขี้แตกฟรีวันหน้าครับผม คนที่ผ่านเข้ารอบ สองคน ได้แก่ ตรงนี้คุณได้ของขวัญเยอะก็จริงนะครับแต่ถ้าคุณไปอยู่ตรงนั้นแล้ว ไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะครับที่นี่เขาจะย่ำยีย่ำยีย่ำยีและจะย่ำยีครับ เพราะฉะนั้นคิดให้ดีๆนะครับว่าเฮ้ย ได้แล้วจะไปไหมจะให้ใครแทนไหมนะครับคิดให้ดีๆนะครับผม พ่อยกก็ลุ้นนะครับ ผู้ผ่านเข้ารอบสองคนได้แก่ บอกไว้เลยนะครับ เป็นผู้หญิงสองคนฮะและผู้ชายหนึ่งคนครับ ดีเจ กดบียังไม่ได้ไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเอาไว้กิจกรรมหน้านะครับ ตื่นเต้นกันเล็กน้อยนะฮะ ตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับ ช็อกตายไปหาช็อกตายหาหมดแล้วมั้งกูว่า คนที่ได้ที่สอง ของกิจกรรมนี้และผ่าน คัดเลือกเข้าไป กับอีกสิบแปดคนของ TalkTalk นะฮะ นอกจากที่จะได้รับรางวัลจากที่นี่แล้วนะครับนะฮะก็จะได้รับนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสื้อ TalkTalk หมวก TalkTalk wristband TalkTalk นะครับรวมไปถึงตอนนี้นะครับมีไข่ไก่ TalkTalk กางเกงใน TalkTalk นะครับปลาดุกย่าง TalkTalk ฮะข้าวเหนียวหมูปิ้ง TalkTalk น้องๆหาซื้อได้แล้วนะครับนะฮะตามบูธงานเกมนะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นี้นะครับมีวางขายที่หน้าสยามพารากอนนะครับ ถ้าพี่หาบัตร เอ ที เอ็ม ไม่เจอนะครับรับรองพี่ไม่ได้ไปงานเกมแน่ เพราะบัตรบัตรมันหายอ่ะ ไม่มีตังไปว่ะ มีข้าวผัด TalkTalk ไหม ต้องคอยดูนะครับนะฮะเพราะว่าตอนนี้ TalkTalk จะทำหลายอย่างแล้วนะครับทำทุกอย่างเข้าจักรวาลครับ อึดอัดนะครับอึดอัดนะฮะอึดอัดแทนเหลือเกินนะครับคนที่ได้ที่สองด้วยคะแนน ห้าพันสองร้อยสี่สิบสี่ คะแนนนะฮะ ได้แก่ ดีใจกับทางบ้านเขาด้วยนะครับที่ส่งเสียเขามาและที่ผลิตให้เขาได้เกิดขึ้นมานะครับจากน้ำเชื้ออสุจิที่แข็งแรงที่สุดครับ ดีใจกับทางบ้านเขาด้วยครับดีใจกับทางจังหวัดนะครับนะฮะที่ส่งตัวแทนมาให้ด้วย ดีเจ ดีเจคนนี้ครับผมฮะเขาเป็นคนที่มีความสามารถครับ บอกไว้เลยนะครับว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถมาก หลวงพ่อเปี้ยวตื่นแล้วครับตอนนี้ฮะ กลชิบหายไปวอดกลทั้งกิจกรรม ด้วยคะแนนรวม ห้าพันสองร้อยสี่สิบสี่ นะครับเฉือนชนะที่สาม ห้าพันสองร้อยสี่สิบสาม ครึ่งนะฮะชนะกันด้วยแค่ครึ่งลูกอมเท่านั้นนะฮะ แม่ที่สองที่เขาล่อไปนะฮะ กูเกลียดเอฟเฟกต์นี้เอฟเฟกต์แห่งการรอคอย มันจะตามหลอกหลอนพวกมึงทุกชาติไป ดีเจ โอ้กูเก่งช่วยกูด้วยตะคริวกิน ดีเจ พักฟังสิ่งดีๆจากสสสสักครู่เดียวครับ
รู้ไหมล่ะครับว่าความรักที่ยิ่งใหญ่นั้นมันสามารถทำได้ด้วยกำลังใจและทุกๆสิ่งของความหมาย ในชีวิตคนเรานั้นอาจจะเคยท้อแท้และผิดหวังและท้อแท้มามากมายแต่น้องๆครับ เราสามารถทำให้ชีวิตของเรานั้นก้าวและสู้เดินต่อไป น้องๆครับ เราจงมองไอ้นั่นของเราครับทุกๆเช้ามันจะพังงาดขึ้นมาโดขึ้นมานี่แหละครับลูกชายตัวจริงเราต้องสู้มันนะครับผมฮะ
เอาละครับน้องๆที่ไม่ผ่านเข้ารอบก็สู้มันนะครับอย่าไปเสียอกเสียใจนะครับคนที่ผ่านเข้ารอบได้แก่ อะไรนะแม่ เอาไปรับย่าตอนนี้เลยเหรอ ตอนนี้เลยเหรอครับ อ๋อครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แป๊บหนึ่งประกาศก่อนแป๊บหนึ่ง เออเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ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  อ่ะนะครับเดี๋ยวเร่งแล้วนะครับ ให้การการแกล้งพวกการแกล้งพวกมึงเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันสนุกจริงๆเลยเว้ย ใครที่กระพริบตาใครที่ถอดหูฟังออกให้พลาดแล้วพลาดเลยนะ เออพลาดแล้วพลาดเลยนะฮะเฮ้ยอาจจะปวดเยี่ยวปวดขี้เกรงไว้ครับน้องๆฮะเกรงไว้ผมนะฮะ เกรงไว้ครับเกรงไว้ครับ ยอมพลาดเอายอมพลาดก็พลาดก็ก็ออกไปก็ไม่เป็นไรถ้าพลาดแล้วก็เฮ้ยแม่งกูไม่ทันที่เขาประกาศว่ะเฮ้ยแบบ แม่งอุตส่าห์รอมาเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะพลาดจังหวะเดียว เหมือนแบบมันซื้อหวยอ่ะไม่ได้ตามเลขมอเตอร์ไซค์น่ะไม่ได้ตามเลขทะเบียนรถยนต์อย่างเงี้ยโอ้โหกูซื้อมาทุกงวดซื้อมาเจ็ดงวดกูไม่ได้ตามงวดนี้แม่งเสือกออก อารมณ์เดียวงั้นประมาณนั้นเลยฮะ กูใส่แพมเพิร์สไม่ต้องกลัวจ้า ใครที่เป็นเมนนะครับฉี่ใส่วิสเปอร์ไปเลยนะครับผมหรือว่าโซฟีก็ได้ คะแนนนะครับ ห้าพันสองร้อยสี่สิบสี่ ได้แก่ดีเจ จอกหลอกครับผม โอ้ย
เธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง
แม่
รอยยิ้มของเธอเปลี่ยนแปลงคืนวัน
โอประกาศผิดนะครับประกาศผิดประกาศผิดครับไม่ดูดูผิดนะครับเป็นน้องสมายนะครับเป็นน้องสมายนะครับเป็นน้องสมายครับน้องดีเจสมายเป็นน้องดีเจสมายนะครับน้องดีเจสมายครับโทษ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 น้องดีเจสมายนะครับอ่ะ ผิดครับผิดผิด โทษทีครับผมครับ นะน้องสมายนะครับ
รอยยิ้มของเธอเปลี่ยนแปลงคืนวัน
ทำไมต้องเป็นเพลงนี้อะเพลงนี้อะ
ฝันที่กลายเป็นจริง หนึ่งในร้อย เพียงเธอที่
ปรับลื่นแทนนะครับผมครับ
ควรทุกสิ่ง
อันนี้ก็คือน้องสมายนะครับคะแนนได้ ห้าพันสามร้อยสิบแปด คะแนนครับ โอ้ ห้าพันสามร้อยสิบแปด คะแนนเลยนะครับคนเดียวนะครับปรบมือครับที่หนึ่งนะฮะอันนี้คือที่หนึ่งครับ นี่คือที่หนึ่งฮะ ที่สองนะครับเราก็ต้องมาวัดนะครับดีเจ สองคนนะครับที่บอกว่าชนะเฉือนกันแค่ครึ่งลูกอมนะครับ ทุกๆคนฮะเป็นกำลังใจให้เขานะครับ คะแนนจากการส่งลูกอมและส่งจูจุ๊บนะครับนะฮะมันไม่ได้วัดผลอะไรนะครับ เดี๋ยวพี่อาจจะให้โหวตนะครับ คะแนนโหวตจากทางบ้านและคะแนนโหวตจาก user นะครับจะเป็นเอกฉันท์นะครับผม <coughs> ต้องขอบคุณน้องนัทด้วยนะครับนะฮะที่พาไปถึงที่พาน้องสมายไปถึงจุดหมายได้นะฮะ คุณเป็นกำลังใจให้ใครนะครับเก็บไว้ในใจเก็บไว้ในใจนะฮะ ตอนนี้นะครับมันมีที่สองอยู่สองคน นะฮะถ้าจะให้สู้กันต่อจากนี้ไปนะครับมันก็กลัวว่าเฮ้ยไอคนที่ได้ที่สองเนี่ยแม่งเดี๋ยวจะไม่ได้ น้องสมายผ่านเข้ารอบไปแล้วนะครับนะฮะน้องที่สองกับที่สามไม่ต้องเสียใจนะครับสำหรับคนที่ไม่ผ่านไปนะครับที่สามนะครับ รับไปเลยนะครับสำหรับยางโยโกอาม่า burn ยางสะใจ burn ทำไมให้แม่ด่าครับ โทรศัพท์ไออาร์โฟนนะครับวางที่ไหนหายที่นั่นครับ อาหารตามสั่งป้าแช่มซอยรามสามสิบเก้านะครับผมฮะ อร่อยครับอร่อยมากๆนะครับอร่อยมากๆกันเลยทีเดียวดีเจ เอาเอาค้างค้างเอาเอาเฮ้ย
อ้าวพี่อาหาย พี่อาไปไหน
ถ้าผม
เออ
ถ้าผมอ่านอ่านมีนมนิดนึงผมอาจจะได้คะแนนเพิ่มจากพี่อาครับ
อยู่ไหม
แต่เนื่องจากที่ผมไม่มีครับผม
<laughs> อะไรนะพี่ชอบ
ผมไม่มีก็เพราะอย่างนี้นะครับ
เขาก็ไม่มี
อืมถ้าสมัยไม่มี
พี่เจ๋าพี่เจ๋าไปทำดิ
สมัยนี่หายใจแทบไม่ออกแล้วเนี่ย
กำกำกำโอ้ไม่น่าเลยครับไม่น่าไม่น่าไม่น่าค้างเลยไม่น่าโทษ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 ทีครับโทษทีครับโทษทีโทษทีนะครับเน็ตไม่ดีนะครับผมต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งด้วยนะครับอุปสรรคมันเยอะเหลือเกินนะครับต้องขออภัย <coughs> ดีเจคนนี้นะครับ ยอม นี้นะครับยอมกินกล้วย ดีเจ ปริมคุงครับผม อ๋อไม่ใช่คนละค่ายกัน เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ ดีเจ จอกหลอกครับ แหม เฉือนกันนิดเดียวเองนะฮะ
ดวงดาวที่คอยนำทาง
นะครับน้องสมาย ห้าพันสามร้อยสิบแปด คะแนนครับ จอกหลอก ห้าพันสองร้อยสี่สิบสี่ คะแนนครับน้องไอซ์ ห้าพันสองร้อยแปด คะแนนห่างกันนิดเดียวนิดเดียวจริงๆฮะ
เปลี่ยนแปลงคืนวัน
โอ้โห
เธอเหมือนฝันที่กลายเป็นจริง หนึ่งในร้อยเพียงเธอคู่ควรทุกสิ่ง
อ่านะครับ ห้าพันสองร้อยสี่สิบสี่ คะแนนนะครับ เย่เย่ดีเจกูติดอันดับแล้ว แหม่นะครับเอ่อมิกะไม่มานะครับวันนี้ก็มีน้องๆหลายคนที่ก็ไม่ได้เข้ากิจกรรมนะครับนะฮะก็วันนี้ทุกคนสนุกกันมากนะครับนะฮะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับขอบคุณน้องสมายขอให้น้องสมายและน้องจอกหลอกนะครับน้องไอซ์น้องไอซ์ครับน้องไอซ์พูดอะไรเกี่ยวกับเฮ้ย แบบว่าเฮ้ยถึงมันจะแพ้ในวันนี้กิจกรรมหน้าไม่เป็นไรหนูจะขอสู้ เออเป็นไงบ้างครับพูดเลยครับ
ไม่เป็นไรไม่ได้หวังขนาดนั้นค่ะก็ร่วมกิจกรรมอะไรอย่างงี้ก็ได้ยอดก็พอแล้วนะคะไม่ได้อะไร
แพ้ อืม
อาจจะไม่มีเวลาวันวันแข่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีแล้วให้พี่จอกไป
อ๋อเอ้ยวันนั้นนัดกับพี่ไว้นี่วันนั้นนัดกับพี่ไว้นี่
นัดไหนคะโรงแรมไหน
ไม่ นัดไปเซ็นสัญญาอะไรพวกนี้ใช่จะอะไรเนี่ย
อ๋อเซ็นสัญญา